สวัสดีครับ ผมนักศึกษา นักศึกษา ผม นักศึกษาราชภัฏบุรีรัมย์ครับผม อยู่ชั้นปีที่หนึ่งรหัสนักศึกษา หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ แปด ครับผม ชื่อนายพฤศกรแช่มรำครับ วันนี้ผมสอบเบสครับผม ข้อแรกนะครับผม จงปฏิบัติคอร์ด พร้อมกับเล่น rhythm ที่ได้รับมอบหมายดังนี้ครับผม ข้อนี้มีสามข้อย่อยครับ โอเค ชึบข้อย่อยแรกนะครับผม one two three four ต่อไปครับผม ข้อต่อไป บรรทัดที่สอง one two three four ครับผม ไปบรรทัดที่สามครับผม ข้อย่อยที่สาม one two three ครับผม จง ปฏิบัติสเกลที่ได้รับมอบหมายดังต่อไปนี้ F major scale สอง octave โดยเล่นเป็น eight note นะครับผม one two three ต่อไป F minor scale สอง octave นะครับผม เล่นเป็น eight note หรือเขบ็ตหนึ่งชั้นเหมือนกันครับ one two three ต่อไปครับผม C major scale สอง octave โดยเล่นเป็น triplet note หรือโน้ตสามพยางค์ครับ one two three ต่อไปครับผม C major เอ่อ C minor scale นะครับผม เล่นเป็นโน้ตสามพยางค์ครับ one two three four ต่อไปครับผม จงปฏิบัติ Arpeggio ที่ได้รับมอบหมายดังต่อไปนี้ครับ A major Arpeggio สอง octave ได้เล่นเป็น triplet หนึ่งชั้นหรือ eight note นั่นเอง one two three four ต่อไปครับ A minor Arpeggio สอง octave เล่นเป็น sixteen note นะครับผม one two three four four one two three four ต่อไป E major E major Arpeggio สอง octave เล่นเป็น sixteen note นะครับผม one two one two three four อ่าโอเค ต่อไปนะครับผมเป็น E minor Arpeggio สอง octave โดยเล่นเป็น triplet note นะครับผมหรือโน้ตสามพยางค์ครับ one two three four ครับผม จบการนำเสนอครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟัง